สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามกันทุกท่านนะครับ ทั้งที่ชอบ และไม่ชอบก็ขอบคุณที่เข้ามาดู ก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาครับ หลายท่านที่เข้ามาดูผม ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะ ว่าผมขี้โม้มั่งอะไรมั่ง ไอ้เหี้ยเกียร์สามลื่น <laughs> ฝนตกขับรถกันเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ เกียร์สามนะ หกสิบนะ เป็นไง เป็นไง กดสุดให้ดูเลย ไอ้เหี้ย <laughs> เกียร์สาม อย่าไปทำเล่นนะครับ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลื่นขึ้นมา เดี๋ยวหาว่ากูชวนอีก คนเคยทำนะครับ เท่านั้นที่จะรู้ว่าความมันมันเป็นยังไง <laughs> ไอ้เหี้ย เกียร์สามแม่งลื่น ลื่นสลอบตัดเลย ความเร็วหกสิบ ลองใหม่ไหม ลองใหม่ไหม ไอ้เหี้ย ขำๆ อย่าไปทำตามนะ บางคนชอบหาว่าผมขี้โม้นะ หาว่าโม้รถผมแรง ผมไม่เคยโม้ว่ารถผมแรงนะ ผมไม่เคยบอกเลย จริงๆเอาจริงๆเลย ที่ลองกับเขาก็ โดนมั่งอะไรมั่ง ผมก็ไม่เคย ไปโวยวายนะ คลิปเต็มผมก็ลงให้ทุกคลิป คลิปไหนผมโดนผมก็ลงเต็ม คลิปไหนวิ่งเล่นๆ รถเขาสู้ไม่ได้ เออ ก็แค่ขำๆ จะไปซีเรียสอะไรล่ะ ถ้าคุณเล่นกันเฉยๆ มันไม่มีอะไรหรอกครับ คนเล่นรถด้วยกันน่าจะรู้อยู่ ชอบหาว่าผมขี้โม้ หาว่าผมว่ารถผมแรง ทั้งที่จริงไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่เคยบอกว่ารถผมแรงเลย แค่ สองพันห้า ธรรมดา ไอ้เหี้ยแม่งลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะ ไอ้เหี้ยกูมันบ้าเนี่ยมันเนี่ย อย่าไปทำตามนะครับ มันไม่ดี ให้ผมบ้าคนเดียวพอ วันไหนกูอยากขับอย่างเงี้ย กูก็ขับอย่างเงี้ย มีอะไรป่ะ อันตรายอันตรายเหี้ยอะไร กูขับคนเดียว รถกูไม่ต้องมาเสือก ผมมีวุฒิภาวะพอครับ มีบางคนบอกอะไรนะแม่งชอบมาเม้นบอกโอ้ยอันตรายทำให้คนอื่นเดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อนเหี้ยอะไร กูรู้อะกูรู้ มึงดูได้เลยทุกคลิป ไปตามย้อนดูได้เลย กูไม่มีโม้หรอกว่ารถกูแรงอย่างนั้นอย่างนี้ มีแต่พวกมึงคิดกันมาเอง แล้วประมาณว่าจะหาเรื่องกันแน่กันแหน หาเรื่องด่าเอาง่ายๆ คือไอ้พวกนี้มันพวกขวางโลกไง ก็บอกแล้วผมไม่ใช่คนดีครับ แต่ผมก็ไม่เคยไปอะไรกับใครยังไง มันก็แค่ช่วงช่วงวัยครับ ช่วงวัย ช่วงวัย ถ้าคุณผ่านช่วงวัยไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อีกสักห้าปี ผมอาจจะอยากขี่เบนซ์เบิร์นบีองบีเอ็มแบบว่านิ่มๆ เกียร์ออโต้ สบายตูดคลัตช์เคิร์ดไม่ต้องเหยียบอย่างเงี้ยเออ ก็เป็นไปได้ วันนี้ก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้น มีชีวิตอยู่ณวันนี้นะครับ ทำอะไรก็ทำ ทำซะ อยากทำอะไรก็ทำ แบบว่า อย่าไปให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนที่โตแล้วมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีลูกแล้วเนี่ย เขาอาจจะขี่ ซิ่งเป็นบางทีเป็นบางเวลาอย่างเงี้ย อย่างผมเองผมก็ไม่ได้ขี่อย่างนี้ตลอดนะ ผมก็ขี่เฉพาะ ช่วงเวลาที่ผมห้าวอยากขี่อย่างเงี้ย หรือมีรถมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยก็โอเค ถ้าเขาเล่นด้วยกับเรา เราก็เล่นด้วยกับเขา มี หลายคลิปที่ผมไม่ได้เอาลง บางทีมันก็ลงไม่ได้ ลงแล้วเดือดร้อนอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากจะลง กระแสโลกโซเชียลพวก แอนตี้รถซิ่งพวกนี้มันเยอะ คนดีที่โลกรอพวกหมอโฮจุนพวกเนี้ย พวกนี้แม่งขวางโลกหมดเลย ฉะนั้นก็ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องกลัวกล้องครับ ไอ้เหี้ยแม่งกล้องแม่งเยอะ ไปปะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก แต่แม่งเอาไปแฉลงโซเชียลงานเข้าอะไรกู เดือดร้อนยันลูกบวชอะ ไอ้เหี้ยแม่งโยกเลยสะบัดตะกี้อะ เกียร์สอง เล่นๆนะ เล่นๆ เล่นลื่นเลย ลาดยาง ฝนตก อืม รถแรงมันลื่นอย่างนี้นี่เอง หรือว่าแรงโม้วะ ลื่นน้ำลายเหรอ ไอ้เหี้ยน้ำลายแม่งเยอะ ก็มาคุยกันครับ มาคุยกัน มีอะไรก็เข้าไปในกลุ่มนะ สมัครเข้าไว้เดี๋ยวผมรับนะ อาทิตย์ที่แล้วผมยุ่งมากเลย ไปโน่นไปนี่ ยุ่งมาก ไฟล์เฟยก็ ไปแก้มาแล้ว เหลือไปแก้ ไปเติม ปลายอีก อีกหน่อยนึง ก็ โอเค เป็นที่พอใจ เติมไฟมา สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่ารถผมทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็ สองพันห้าครับ เครื่อง สองพันห้า All New สองพันห้า เนี่ยผมก็วิ่งแบกกับเขาหมดอะ เครื่องสามพงสามพัน ผมก็แบกหมดน่ะ เจอโบใหญ่โบเล็กผมก็เอาหมดน่ะ แต่เล่นกันใน limit นะครับ ผมไม่เคย แบบว่าดันสู้ไม่ได้แล้ว เกเร ดันสู้ไม่ได้แล้วโวยวายไม่มีครับ ก็คือสู้ไม่ได้ผมก็ลงให้ดูว่า ไล่ไม่ทันแค่นั้นเอง ก็มียอมรับ เออ ก็ว่าคันนี้แรงสู้ไม่ได้ ก็แค่นั้นเองผมไม่เคย ไม่เคย ใครที่เพิ่งตามดูก็ไปตามดูตั้งแต่ทีแรกครับ ผมเป็นอย่างนี้ของผมอยู่แล้ว ก็ ก็สำหรับคนที่ชอบครับ สำหรับคนที่ชอบ เออ สายเดียวกัน คนที่ชอบแบบเนี้ย จะบอกว่ารถผมทำอะไรมั่งลืม ไอ้ <laughs> เหี้ยแม่ง ทางบ้านน้ำลายไป สะอาดฝนก็ตก ไอ้เหี้ยล้างรถไม่ได้เลยช่วงนี้ เดี๋ยวเพิ่งล้างกันนะครับ ไอ้เหี้ยน่าจะยาวอ่ะกูว่า ดูแล้ว แม่ง ตกอย่างนี้ คือไอ้ประเภทกองเปลือยอย่างกูนี่ บางคนถามว่าอะไรนะ กองเปลือย แล้ววิ่งหน้าฝนได้ไหม วิ่งไปเลยครับไอ้เหี้ยกองเปลือยกูใส่มาตั้งแต่รถกูออกแล้ว ไม่เห็นเป็นหาอะไรเลย รถกูวิ่งไม่ใช่น้อยๆห้าปีแล้วเนี่ย สิ้นปีนี้จะ หมดแล้ว ก็ดีใจสำหรับทุกคนนะครับ ใครที่หมดแล้วก็ดีใจด้วย หมดแล้วจะทำอะไรก็จะได้ทำครับ จะอัพเอิบอะไรก็จะได้อัพ หรือจะทำอะไรก็จะได้ทำนะครับ รถผมนะครับทำมา ออกมาจากศูนย์แปดร้อยโลผมใส่กล่องนะครับ บางคนแม่งห่วงประกันเกินไอ้เหี้ยรถ ไม่พังหรอกครับ ถ้ามึงวิ่งอย่างนั้นนะครับ ต่อให้วิ่งยังไงมันก็ไม่พังหรอกครับรถในประกัน พอหมดประกันปุ๊บแม่งโน่นนี่นั่นเสีย สังเกตดูเถอะ เพราะว่ารถที่อยู่ในประกันแม่งรับประกันแสนกิโลใช่ไหม มันทดสอบมาประมาณ เป็นล้านโลอ่ะ เออ มันถึงทำออกมาให้เราขายไล่แสนโลมันจิ๊บจิ๊บมาก มันรู้อยู่แล้วว่ามันอะไรในรถมันไม่เสียหรอกในแสนโลอ่ะ จะบอกให้ อืม ผมใส่มานะครับ ออกรถมาแปดร้อยโลแบบว่าวิ่งยังไม่รู้สึกว่า อี จี อาร์ ดำเลย กูไปใส่กล่องแล้ว ใส่กล่องเสร็จ อ่า ไปเติมหัวฉีด เออ เติมหัวฉีดเสร็จ ปั๊มแตก อ่า กูไปทำปั๊ม อ่า ท่อ เออ คลัตช์ เออ คลัตช์ลื่น คลัตช์ลื่น พอได้ครบ มีกล่อง มีหัวฉีด มีท่อ มีคลัตช์ มีปั๊มใช่ไหม โบขาด ไอ้เหี้ย โบขาดคาตีนเลย โบขาด อ่ะ ทำเปลี่ยนโบ อ่ะ เปลี่ยนโบ วันนั้น ก็ไปใส่ท่อเดิม ก็ต้องไปเดินคอสามพันอีก วันไหนผมใส่ท่อเดิม มันใส่กับ สองจุดห้า ไม่ได้ไหม ผมไปเดินคอสามพันมาใหม่ ผมใส่ท่อเดิมไป ผมวิ่งไป อ่า อะไรวะ ทางศรีสะเกษอ่ะ เออ ผมไปทางศรีสะเกษไปเที่ยว เจอรถแต่ง ผมใส่ท่อเดิมไปพวกงงอ่ะ ไอ้แต่คนท่วมถนนเลยนะ วิ่งไล่กับรถแข่งแบบว่าสภาพมาเต็มอ่ะ พวกเปิดกระจกโบกมือทักทายครับ อืม รู้เลยว่า เออ เนี่ย สายเดียวกันแบบว่า เล่นสายเดียวกัน ชอบก็ทักทายครับ เล่นเสร็จก็โบกมือทักทายครับ เปิดกระจกก็ ทางใครทางมันแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ